ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับให้สัมภาษณ์กับคุณปรารถนานะครับยืนยันนะบอกไม่ทราบเรื่องเหมือนกันที่อาจารย์วันนอร์ให้สัมภาษณ์นะครับที่มาบอกว่าบิ๊กโจ๊กเสียมารยาทไปแอบอัดคลิปได้ยังไงยืนยันว่าตนไม่ได้ไปคือตนเนี่ยเคยไปนะไม่ใช่ไม่เคยไปตนเคยไปบ้านท่านวันนอร์แต่วันนั้นเนี่ยท่านไม่ได้ไปวันนั้นบิ๊กโจ๊กบอกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แน่นอนเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการบันทึกภาพหรือแอบอัดคลิปอะไรต่างๆแม้ว่าท่านวันนอร์จะให้สัมภาษณ์ก็ไม่รู้สึกติดใจอะไรนะครับที่ออกมาตำหนิแต่ยืนยันว่าไม่ได้ไปไม่ได้เกี่ยวข้องแต่บิ๊กโจ๊กบอกอย่างเดียวฮะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้จะแถลง พรุ่งนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่สภา 10 โมงจะแถลงแล้วก็จะร้องเอาผิดคุณสุชาติอีกรอบหนึ่งนะฮะ บิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมรายชื่ออีกรอบหนึ่งเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องใหม่เพราะจากคลิปนี้เนี่ยแหละบิ๊กโจ๊กบอกเป็นเรื่องผิดจริยธรรมนะ คุณสุชาติเนี่ยเหมือนพยายามที่จะต่อรองอันนี้เข้าข่ายผิดจริยธรรมทางการเมือง
อ๋อ
จะร้องซ้ำ